สุด ขอฝากอีกครั้งนะครับ
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคะ เมื่อสักครู่ต้องขออภัยค่ะ แดดร้อนจัดมากๆเลยทำให้เครื่องโทรศัพท์ดับไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คุณพิธากำลังแจกลายเซ็นพี่น้องประชาชนแล้วก็จะเดินลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับแล้วก็ตอนเย็นจะไปปราศรัยขอบคุณที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เราก็จะตามไปไลฟ์สดที่นั่นนะคะ
ก็ มาร่วมกันครับร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเรารอคุณพิธาลงนะคะ ก็พี่น้องประชาชนนี่ที่เห็นเขารอส่งคุณพิธาขึ้นรถกลับกรุงเทพนะคะท่านผู้ชม ก็ช่วงเย็นสี่โมงครึ่งจะมีภารกิจในการขึ้นเวทีปราศรัยขอบคุณพี่น้อง อาที่เลือกพรรคก้าวไกลนะคะมาเป็นอันดับหนึ่งที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะท่านผู้ชม
ก้าวไกล โทรศัพท์ไทย ขอบคุณชาวสุพรรณบุรีครับขอบคุณครับ ขอบคุณ เรามารู้จักคุณลุงยองหน่อย ขอบคุณเดินทาง
นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องนะคะที่เขามารอส่งคุณพิธาค่ะ นี่คือพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะคะท่านผู้ชม
ดูได้อยู่ไหน เห็นว่า ไม่เห็นเลย เตี้ย
ขอ ขอโทษนะคะ โทษนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะมัน
ดันมาเลย ดันดัน โดนโดนดันมา อ๋อกล้องเขาจะมา
ก็พี่น้องประชาชนมาส่งคุณพิธาขึ้นรถนะคะท่านผู้ชม
ขอทางหน่อยจ้า มันแน่นนะหนู
มันติดแล้วค่ะ
ฮะ ไอคนนี้หายใจไอคนนี้จะเป็น
อ่ะงั้นออกเนี่ยรถเขาอยู่ตรงนี้
ขอออกขอออกทางนี้หน่อยได้ป่ะจ๊ะ
คือตอนนี้ขยับไปไหนไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ระวังแล้วเข้าเข้ารถแล้วลูกเข้ารถแล้ว
ก็ตอนนี้คุณพิธากำลังจะขึ้นรถนะคะตอนเย็นมีภารกิจปราศัยขอบคุณที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเปียกเฮ้ยล้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวล้มค่ะเดี๋ยวล้มโอเค อ่ะ ค่อยๆไป ก็ตอนนี้เรามารออยู่ที่บริเวณ รถของคุณพิธานะคะ
อยู่ในรถแล้วไปแล้ว
ก็ขึ้นรถไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินทางไปยังบริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสี่โมงครึ่ง คุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลจะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่นั่นสวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบนะคะเมื่อสักครู่รายแรกที่หลุดไปต้องขอประทานอภัยจริงๆค่ะเพราะว่าอากาศร้อนจัดทำให้โทรศัพท์ดับนะคะท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเนี่ยค่ะชาวสุพรรณบุรีนะคะถึงแม้ก้าวไกลจะไม่ได้สสเขตแต่บัญชีรายชื่อได้มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็พี่น้องเต็มบริเวณลานสนามของโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลนะคะท่านผู้ชมก็อยากให้เห็นพลังของชาวสุพรรณบุรีค่ะ
ขยับออกไม่ได้
ที่วันนี้เขามารอต้อนรับมารอให้กำลังใจว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบซึ่งซึ่งวันที่สิบสามนี้จะเป็นการลงมติ โหวตร่วมของสสแล้วก็สวนะคะท่านผู้ชมซึ่งประชาชนก็มุ่งหวังที่ว่าสวจะ ฟังเสียงประชาชน จะเคารพในส่วนของฉันทามติของประชาชนนะคะซึ่งก็มีสวบางท่าน ก็ออกมาบอกว่าจะโหวตตามสสเสียงข้างมากนะคะอย่าง เอ่อ ตอนนี้ก็ ดูในส่วนของรถของคุณพิธานะนี่ค่ะก็เป็นพี่น้องสองข้างทางค่ะมารอส่งนะคะท่านผู้ชม กระหม่อมฝนตกมากที่สุพรรณบุรีแดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นเห็นเงาคุณพิธาในรถไหมคะ สวัสดีคุณไพฑูรย์นะคะ คุณปวีณาคุณบุญคองคุณหมีสวัสดีค่ะ ก็นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่คุณพิธากำลังเดินทางกลับนี่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เป็นพี่น้องประชาชนชาวสุพรรณบุรีแล้วก็ใกล้เคียงวันนี้มีอยุธยาลพบุรีอ่างทองมาร่วมด้วยนะคะ ก็มาส่งคุณพิธาแล้วก็มีเขียนที่หลังรถด้วยนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมคือพลังของชาวด้อมส้ม ถึงแม้สุพรรณบุรีก้าวไกลจะไม่ได้สสเขตเลย แต่บัญชีรายชื่อได้มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็เลยเป็นสาเหตุให้ในส่วนของคุณพิธาแล้วก็ก้าวไกลจะต้องมาขอบคุณคารวะทุกคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ร้อนจัดมากๆ แต่พี่น้องเขามากางร่มมานั่งรอมาทนแดด รอกันตั้งแต่ช่วง แปดนาฬิกานะคะ แดดเปรี้ยงจัดเลยค่ะ วันนี้มีอาทิตย์ทรงกรดด้วยนะคะสำหรับที่โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลค่ะ เมื่อสักครู่ตรงนี้ลานของ สนามของโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลก็เต็มไปด้วยประชาชนที่มารอให้กำลังใจว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของไลฟ์แรกที่ตัดไปนะคะ เนื่องด้วยจากว่าอากาศร้อนจัดทำให้เครื่องโทรศัพท์ร้อน แล้วก็ในช่วงเวลานี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วเราไปพบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ช่วงเย็นนี้คุณพิธาแล้วก็ก้าวไกล
ปลายผ้านี่นะครับ เดี๋ยวเก็บ ฝากไปที่พักด้วย
จะไปขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ขออนุญาตเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์ต่อค่ะท่านผู้ชมขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะครับ เป็นชาว ความในใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับฝากไว้ด้วยนะวิเชียรแฟนคลับ ทักทายนี่เป็นอย่างนั้น ขอบพระคุณครับ พี่น้องชาว